คุณลุงครับยังปฏิเสธอยู่ไหมครับว่าเราไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้
เรื่องนี้มันคือ ความขัดแย้งระหว่างตำรวจกับปกครอง
คุมตัวป๋านวยเข้าห้องขังปัดตอบทุกคำถามด้านสันธนะรีบเข้าเยี่ยมเผยความสัมพันธ์อ้างเคยจับกุมจนสนิทกันตั้งใจมาเตือนเชื่อเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองนายอำนวยหรือป๋านวยเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาระหว่างทางได้มีการพูดคุยเล็กน้อยกับนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลที่มาให้กำลังใจพร้อมญาติของป๋านวย ซึ่งทีมข่าวพยายามสอบถามป๋านวยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนพนันหรือไม่และเรื่องที่มีการให้คนใกล้ชิดไปแจ้งตายแต่ป๋านวยไม่ตอบคำถามใดๆซึ่งทางด้านลูกสาวของป๋านวยก็ได้เข้ามากันพื้นที่พร้อมตะโกนบอกสื่อว่าขอความร่วมมือให้หยุดถ่ายทางด้านนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตสันติบาลเปิดเผยว่าสมัยที่ตนรับราชการเป็นตำรวจเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วเคยเป็นชุดสืบสวนของสน.ดอนเมืองก็มีการเข้าไปจับกุมป๋านวยอยู่หลายครั้งจนสนิทกันเคยตักเตือนหลายครั้งแล้วว่าให้ป๋านวยเลิกเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันแต่ป๋านวยก็ไม่ฟังซึ่งก่อนที่กรมการปกครองจะบุกเข้าไปจับกุมตนทราบข้อมูลมาก่อนแล้วประมาณสองวันก็จะเข้าไปสอบถามและตักเตือนป๋านวย เพราะต้องมองว่าเรื่องของการพนันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยหลายๆพื้นที่ในนครบาลก็มีบ่อนพนันเป็นจำนวนมากซึ่งตนมั่นใจว่าถ้าหากเข้าไปเจอป๋านวยป๋านวยจะฟังตนอย่างแน่นอนซึ่งการที่กรมการปกครองเข้าจับกุมบ่อนการพนันในยุคที่ตนรับราชการเป็นตำรวจถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นและเชื่อว่าการเข้าจับกุมบ่อนในครั้งนี้ตนเชื่อว่าเป็นเรื่องของการเมืองอย่างแน่นอน
แต่เหตุอื่นที่มันสำคัญกว่ามันคือเรื่องการเมือง วันนี้มันก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นการเมืองขึ้นมาแล้ว ก็เพราะว่า ขณะที่มีการจับกุมที่ปกครองเข้าอ่ะมันไม่มีบ่อนการพนันใหญ่ๆก็มีก็มีเหลืออยู่แค่บ่อนเดียวแต่บ่อนอื่นเนี่ยมันก็เปิดแต่เป็นบ่อนที่เล็กนะปกครองเขาจะเข้าอ่ะเขาจะไปเข้าไหมไอ้บ่อนที่เล่น ยี่สิบสามสิบ คนเขาก็ต้องหาเป้าใหญ่ที่สุดก็ต้องโชว์ผลงานแล้วก็ต้องทำให้เห็นนะแล้วเรื่องนี้มันคือ ความขัดแย้งระหว่างตำรวจกับปกครอง
และมั่นใจว่าตำรวจในท้องที่กวดขันในเรื่องนี้อยู่แล้วยืนยันว่าไม่มีตำรวจนายใดที่ได้รับผลประโยชน์จากบ่อนนี้ส่วนเรื่องที่มีคำสั่งย้ายห้าเสือสน.ดอนเมืองและผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตนมองว่าเรื่องนี้ยังไม่มีความเป็นธรรมกับตำรวจทั้งหกนายและยืนยันว่าเป็นเรื่องของการเมือง
ไม่รู้จักทั้งสองคนนะทั้งผู้การนครบาลสองคนนี้หรือผู้กำกับสน.ดอนเมืองไม่รู้จักแต่คำสั่งนี้ผมบอกได้เลยนะไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้การและผู้กำกับผมเชื่อ ผมเชื่อว่าเขาก็มีความพยายามที่จะกวดขันจับกุมแต่อย่างที่บอกนะก็ ข้างในเขาจะเล่นอ่ะ แล้วเขาจะจับทุกวันได้ไหม มันก็ทำไม่ได้เขาไม่ได้บกพร่องละเลยแต่เป็นเรื่องที่บอกแล้วว่ามันมันเป็นเรื่องการเมืองเขาเองลำบากใจไหมผมบอกได้เลยก็มีเสียงบอกมา พูดถึงผมบอกพี่ยังไงพี่ฝากบอกอะอำนวยให้หน่อยว่า ให้เขาหยุดเถอะให้ดูนโยบายนะไม่ใช่ตำรวจอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะแต่ให้ดูหน่อยว่าบ้านเมืองรัฐบาลขนาดนี้ปกครองกับตำรวจเนี่ยคิดยังไงกัน เพราะฉะนั้นผมว่าการที่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยหรือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ออกคำสั่งเด้งเขาสองคนเนี่ยผมว่า คุณไปตามกระแสมากไปแล้วเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคุณนะคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะข้อเท็จจริงเนี่ย ผมยืนยันได้เลยว่า ขณะที่ปกครองมหาไทยเข้าจับกุมบ่อนอำนวยล่าสุดเนี่ย ตำรวจทั้ง ระดับ ผู้บังคับการหรือผู้กำกับ ไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีการรับผลประโยชน์จากบ่อนอำนวยแม้แต่บาทสตางค์แดงเดียวผมยืนยันได้เลย
สำหรับป๋านวยนั้นมีหมายจับติดตัวอยู่แปดหมายจับด้วยกันแบ่งเป็นหมายจับที่เกี่ยวข้องกับพรบการพนันเจ็ดหมายจับส่วนอีกหนึ่งหมายจับนั้นเป็นหมายจับในคดีให้ที่พักพิงกับบุคคลต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาราชอาณาจักรไทย